สวัสดีค่ะ มาชมหมวกของอาข่ากันนะคะ อันนี้จะเป็นหมวกผ้า จะเป็นงานของชาวเขาเผ่าอาข่าค่ะ แต่นี่จะเป็นงานที่เกิดจากผ้าใหม่ทั้งหมด เย็บใหม่ ดังนั้นงานก็จะไม่ได้แบบละเอียดเล็กๆเหมือนกับงานดั้งเดิมหรืองาน ของคนรุ่นเก่าโบราณนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระดิ่ง แล้วก็เม็ดอลูมิเนียม สมัยก่อนนี้จะเป็นเม็ดเงินแท้ แต่ถ้าเป็นเม็ดเงินแท้เดี๋ยวเราจะซื้อกันไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นอลูมิเนียมค่ะ เบี้ยหอยนี้ก็จะเป็นการตกแต่งของเขา ลูกปัดนี่จริงๆแล้วของเขาจะเป็นลูกปัดเกรดหนึ่งนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเกรดที่ย่อมเยาลงมานิดหนึ่ง นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมเหมือนกัน อลูมิเนียมตรงนี้เนี่ย ก็เกิดจากแผ่นแบบนี้นี่เอง มันจะมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเงินแท้เขาก็จะตีจน แบนๆอย่างนี้ แล้วก็ดุนลายนะคะ ดุนลายให้เห็นเป็นลายแบบนี้ ลายแบบนี้จะเป็นลายอัตลักษณ์ของเขานะคะ แล้วเขาก็จะมาตัดเล็กๆ ก็จะเอามาประดับ อันนี้ เห็นไหมคะ ต้องตัดแล้วก็มาเก็บคมของมันนะคะ ดูลายของเขา เขาก็จะมีพู่ขนไก่ มีเม็ดเดือย เม็ดเดือยก็จะเป็นเม็ดเดือยหินนะคะ เป็นเม็ดเดือยภูเขานะคะ ที่เขาก็จะปลูกกันเองนะคะ ตรงนี้จะรอยยากกว่าลูกปัดเยอะเลยนะคะ พู่ขนไก่นี้ก็จะเป็นขนไก่แท้ธรรมชาติ ก็จะมาย้อมสีนะคะ แล้วก็เอามาพันให้เป็นเกลียวนะคะ กว่าจะเป็นเกลียวขนาดนี้เนี่ยต้องใช้ไก่กี่ตัวก็ไม่รู้นะ <laughs> ผ้าอันนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ก็จะเป็นผ้าทอมือใหม่นะคะ จะเป็นผ้าทอมือใหม่นะคะ ถ้าเป็นดั้งเดิมของเขา เขาก็จะปลูกต้นฝ้ายเองอะไรกันเองนะคะ แต่อันนี้จะเป็นผ้าใหม่นี่เห็นรอยเย็บมือนะคะ นี่จะเป็นงานเย็บมือทั้งหมด จะเป็นงานเย็บมือทั้งหมด นะคะ ดูลูกเดือย ลูกเดือยหินธรรมชาตินะคะ ก็จะมีหลายไซส์แล้วแต่พันธุ์ของลูกเดือย และอันนี้ก็จะเป็นรอยต่อ เขาก็จะมาต่อผ้าตรงด้านหลัง ก็จะสามารถขยับเข้าขยับออกได้นิดหน่อยนะคะ เราก็เลาะเอาหรือเราก็กลัดเข็มกลัดก็ได้ ถ้ามันจะ หลวมไปหรือว่า คับไปนะคะ อันนี้รอบวงนี้ก็จะ 22 นิ้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นสไตล์ของเขา ตรงนี้ก็คือเนี่ยเขาก็เอาผ้ามา จับชนกันแล้วก็ติด พู่ไหมพรมข้างบน ติดปอมๆข้างบน นะคะ นี่ก็จะเป็นแนวของเขา โอเคค่ะ สวย สวยน่ารักมากๆ สวยน่ารักมากๆ